ขอบพระคุณค่ะ ดิฉันก็ห่างหายจากเวทีปราศัยนะคะไปช่วงระยะหนึ่งนะคะหลังจาก หมดเสร็จสิ้นภารกิจเลือกตั้ง แล้วก็ไม่คิดว่าจะได้กลับขึ้นมาบนเวทีแห่งนี้อีกครั้งในเวลาอันรวดเร็วนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณสำหรับกำลังใจทุกๆท่านที่มอบให้นะคะหลังจากที่เราได้รับใบแดงที่ไม่น่าจะได้รับมาดิฉันได้รับกำลังใจจากทั่วทุกสารทิศนะคะให้กำลังใจพวกเราให้สู้ต่อไปนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณโดยเฉพาะกำลังใจจากพี่น้องคนเสื้อแดงค่ะ และอยากจะบอกทุกๆท่านให้ทราบนะคะว่าการุณโหสกุลคนนี้ถึงแม้ว่าจะมีใบแดงใบแดงไม่ใช่ใบที่ตัดสินชีวิตของการุณโหสกุลค่ะ เราจะไม่ยอมให้ใบแดงห่วยๆจากคนเฮงซวยเพียงแค่2 คนแต่ดันมี3 คะแนนมาทำลายชีวิตพวกเราค่ะ และดิฉันขอสัญญาว่าเราจะเคียงบ่าเคียงไหลสู้กันต่อไปให้โลกเห็นถึงความยุติธรรมค่ะ และดิฉันขอฝากบอกอีกหนึ่งคนนะคะ ฝากบอกอี้แทนคุณด้วยว่าคุณไม่มีวันเกิดบนแผ่นดินดอนเมืองอย่างแน่นอนค่ะ ในฐานะคนดอนเมือง 100% ค่ะดิฉันเป็นคนดอนเมือง 100% การุณโหสกุลเป็นคนดอนเมือง 100% เราจะไม่ยอมให้คนที่อื่นมาชุบมือเปิบทำลายพวกเราอย่างแน่นอนค่ะ วิธีสกปรกที่คุณใช้หยุดได้แล้วค่ะเขารู้ว่าเขาเอาชนะเราไม่ได้ค่ะตั้งแต่เริ่มต้นปราศัยหาเสียงเลือกตั้งสส การุณโหสกุลไปปราศัยที่ไหนยกกล้องตามไปทุกที่ค่ะ กล้องวิดีโอตามไปทุกที่ไปหาเสียงที่ไหนไปบันทึกภาพเราทุกที่เขาเตรียมการเป็นขบวนการไว้แล้วค่ะเขารู้ว่าเขาเอาชนะเราด้วยวิธีสุจริตไม่ได้ค่ะเขาเลยต้องทำวิธีนี้ค่ะ พี่น้องเคยเห็นไหมคะ ปราศัยบนเวทีหาเสียงเลือกตั้งโดนใบแดงค่ะ แต่ซื้อเสียง ได้ใบเหลืองค่ะ นี่เป็นบรรทัดฐานใหม่ที่พวกเราจะต้องจำเอาไว้นะคะว่าประเทศไทยนั้นยังคงมีสองมาตรฐานอยู่เหมือนเดิมและพวกเราจะต้องสู้เคียงบ่าเคียงไหลไปใช่ไหมคะพี่น้องคะ และดิฉันจะเป็นตัวแทนของคนดอนเมืองค่ะประกาศให้โลกรู้ว่า ความยุติธรรมยังมีอยู่ในพื้นที่ดอนเมือง 30,000 กว่าคะแนนที่การุณโหสกุลได้รับจะต้องได้รับกลับคืนมาอย่างแน่นอนค่ะ อี้แทนคุณทำอะไรกับการุณโหสกุลไว้ไม่มีวันทำอะไรกับพิมพ์ชนาโหสกุลคนนี้ได้ค่ะ ขอขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะที่มอบให้กับพวกเรานะคะตระกูลโหสกุลและเทียนทองค่ะขอบพระคุณมากค่ะ